สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ได้ติดตามข่าวน้องชมพู่เกี่ยวกับลุงพลอีกนะคะ วันนี้ก็มีการเรียกพยานของลุงพลก็คือลุงม็อบเข้าไปสอบสวนสืบสวนอีก แล้วก็มีท่านตำรวจผู้มีชื่อเสียงนะคะ ท่านก็บอกว่าลุงพลน่าจะนำเงินส่วนหนึ่งไปเป็นสินจ้างรางวัลสำหรับคนที่จะมาให้เบาะแสคดีน้องชมพู่นี่4 เดือนแล้วนะคะ ก็ยังไม่ได้มีการแถลงว่าไปถึงไหนแล้วก็ยังจับคนร้ายไม่ได้ ทั้งที่ข่าวช่องต่างๆ ก็ได้เสนอไปแล้ว และประชาชนชาวไทยทั้งประเทศก็คงจะรู้แล้วแหละว่าใครล่ะที่น่าจะเป็นคนร้ายมากที่สุด แล้วก็ตามที่ดิฉันได้ติดตามข่าวก็เห็นว่ามีรางวัลนำจับรางวัลผู้ที่ให้ข้อมูลเบาะแสเกี่ยวกับคดีนี้ 500,000 ถึง 1 ล้าน